สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตร วัฒนธรรม ท่องเที่ยวบันเทิงครับ นำพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่านะครับ ท่านผู้ชมก็ เข้ามา เที่ยวศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่า แล้วขวาที่ห้าแยกโนนไฮนะครับ ไปทางอำเภอบ้านเข้าครับ2 กิโลเมตรก็ถึงนะครับ จากนี้ไปก็2 กิโลครับ สายอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิครับ ก็เดินทางนะท่านผู้ชมครับ แล้วขวาที่ห้าแยกโนนไฮครับ2 กิโล ก็ถึงนะครับ ท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกนะครับว่า ถ้าเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ที่จะมีงานเฉลิมฉลอง ทุกปีนะครับ ปี 2566 นี่ก็ วันที่ 12 ถึง 20 มกราคมนะครับเป็นงานประจำปีนะครับ แต่ถ้าเป็น ศาล เจ้าพ่อพญาแลนะครับก็มาที่หนองปลาเฒ่านะครับ ก็จะมี งานเฉลิมฉลองประจำปีประมาณเดือน 6นะฮะ ไฟแดงแรกเลยท่านผู้ชมเนี่ย ศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่าครับ ไฟแดงแรกก็เลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวาเข้ามาท่านผู้ชมครับเนี่ย ประมาณ100 เมตรก็จะถึงแล้วครับ ประวัติพระยาภักดีชุมพลแล พระยาภักดีชุมพลแล หรือนายแลผู้สร้างเมืองชัยภูมิ หรือเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก ชาวชัยภูมิเคารพยกย่องเรียกท่านว่าเจ้าพ่อพญาแล นายแลซึ่งเป็นพี่เลี้ยงราชบุตรในสำนักเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ ได้พานางบุญมีภรรยา อพยพครอบครัวพร้อมสมัครพรรคพวก เดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งเมือง ที่บ้านโนนน้ำอ้อม ปีพ.ศ. 2362 นายแลได้ปกครองแบบพ่อปกครองลูก สั่งสอนราษฎรให้มีความสามัคคีปรองดองกันนายแลมิได้ลืมบุญคุณแผ่นดินเกิด และเจ้านายเดิม จึงนำเครื่องบรรณาการไปถวายเจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์ เจ้าอนุวงศ์จึงตั้งให้นายแลเป็นขุนภักดีชุมพล ปีพ.ศ. 2365 นายแลหรือขุนภักดีชุมพล ทำการย้ายผู้คนมาตั้งเมืองใหม่ชื่อ บ้านหลวง ปัจจุบันคือบริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่า อำเภอเมืองชัยภูมิณที่แห่งนี้ ชื่อเสียงของนายแลเป็นที่ศรัทธาเชื่อถือ มีผู้อพยพ มาด้วยจำนวนมากชาวบ้านขุดพบทองคำประมาณ1 ชั่ง ได้นำทองคำมาให้ขุนภักดีชุมพล แล ปีพ.ศ. 2367 ขุนภักดีชุมพลแลและนางบุญมีภรรยา ได้ส่งสวยทองคำก้อนใหญ่ไปบรรณาการเจ้าอนุวงศ์เช่นเคย เจ้าอนุวงศ์จึงตั้งให้เป็นพญาภักดีชุมพล และนางมีเป็น ท้าวบุญมี พระยาภักดีชุมพลแลสำนึกในแผ่นดินสยามไทยที่ได้มาอาศัยอยู่อาศัยกิน จึงได้นำเครื่องบรรณาการไปถวาย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงเห็นความดีจึงโปรดเกล้าให้ยกบ้านหลวงขึ้นเป็นเมืองชัยภูมิ เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาภักดีชุมพลแล เข้ารับตำแหน่งเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก ปีพ.ศ. 2369 เจ้าอนุวงศ์ได้ก่อกบฏ พระยาภักดีชุมพลแลได้ยกทัพไปช่วยคุณหญิงโมที่เมืองนครราชสีมา โจมตีทัพเจ้าอนุวงศ์แตกพ่ายไป ในปีเดียวกันเจ้าอนุวงศ์ได้นำทัพเข้าตีเมืองชัยภูมิอีกครั้ง พยายามเกลี้ยกล่อมให้พระยาภักดีชุมพลแลเข้าร่วมเป็นกบฏ แต่พระยาภักดีชุมพลแลซึ่ง ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินไทยและเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์ไทย ไม่ยอมร่วมเป็นกบฏจึงถูกเจ้าอนุวงศ์จับตัวประหารชีวิต ที่ต้นมะขามใหญ่ ริมหนองปลาเฒ่า การเสียชีวิตของพระยาภักดีชุมพลแลเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ชาวเมืองชัยภูมิ จดจำถึงความซื่อสัตย์และระลึกถึง วีรกรรมของท่านจึงเรียกขานด้วยความเคารพว่า เจ้าพระยา แล และได้สร้างศาลเจ้าพ่อพญาแลเพื่อให้ชาวชัยภูมิกราบไหว้บูชาณสถานที่ที่ถูกประหารชีวิต บ้านหนองปลาเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปีพ.ศ. 2511 ทางราชการได้ก่อตั้งศาลหลังใหม่ชื่อว่า ศาลพระยาภักดีชุมพลแล และ จัดให้มีงานเทศกาลพิธีบวงสรวง เจ้าพ่อพญาแลทุกปี โดยเริ่ม วันพุธแรกของเดือน 6 เป็นเวลา 9 วัน เรียกว่างานเทศกาลบุญเดือน 6 ระลึกถึงความดีเจ้าพ่อพญาแล เป็นงานพิธีที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของชาวชัยภูมิ ศาลเจ้าพ่อพญาแล ชั่วคราวนะครับเนี่ย สถานที่จำหน่ายธูปเทียนบูชา ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ กำลังดำเนินการก่อสร้าง ประวัติต้นมะขามใหญ่ต้นนี้ ต้นมะขามใหญ่ มะขามเฒ่าต้นนี้เป็นต้นไม้รุ่นราวคราวเดียวกับต้นมะขามใหญ่ ที่เจ้าพ่อพญาแลถูกฆ่าใต้ต้นมะขามใหญ่ณบริเวณที่ตั้งอาคารศาลเจ้า ในปัจจุบัน หลังจากปู่แก่นเง่าซึ่งเป็นพ่อของเจ้าพ่อพญาแล ได้เสียชีวิตลง บรรดาลูกหลานก็ได้สร้าง ศาลตะปู่ให้วิญญาณปู่แก่นเง่าได้สถิตณต้นมะขามต้นนี้ ต่อมาคณะกรรมการที่ดูแลศาลจึงอนุญาต ให้สร้างศาลเจ้าเป็นคอนกรีตขึ้นเรียกว่าศาลปู่แก่นเง่าดังที่ปรากฏในปัจจุบันนะ ศาลปู่แก่นเง่า ก็คือ บิดาของเจ้าพ่อพญาแลครับ ต้นมะขามใหญ่ต้นนี้ ก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับ ต้นมะขามที่เจ้าพ่อพญาแลถูกประหารชีวิตนะครับ ศาลเจ้าปู่แก่นเง่าก็คือบิดาของเจ้าพ่อพญาแล จะได้มาสิงสถิต อยู่ที่นี่ครับ ประวัติเต่าเจ้าพ่อพญาแลพ.ศ. 2369 หลังจากเจ้าพ่อพญาแลถูกฆ่าณบริเวณริมหนองปลาเฒ่า มีเต่าที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำเป็นจำนวนมากทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ คืนวันหนึ่งมีลิเกแสดงที่โรงงิ้ว มีเต่า ใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นิ้วเศษคลานไปปรากฏตัวอยู่เวทีการแสดงลิเก คนทั้งหลายที่ชมลิเกต่างก็บอกว่าเจ้าพ่อในร่างเต่ามาดูลิเก บางคนก็เอาน้ำหอมมารดบางคนก็เอาเหล้าขาวให้กิน บางคนก็เอาบุหรี่ให้สูบเต่าก็แสดงอาการต่างๆกินเหล้าสูบบุหรี่ หลังจากนี้ก็นำเต่าคืนมาปล่อยหนองปลาเฒ่า จะเป็นอย่างนี้บ่อยๆดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์เต่า คณะกรรมการศาลเจ้าจึงได้สร้างบ่อเต่าให้เป็นที่อาศัยของเต่า และในปีพ.ศ. 2552 ได้สร้างเต่าใหญ่เป็นอนุสรณ์ ใช้วัสดุเหล็กหรือปูนขนาดกว้าง 3.45 เมตรยาว 5.50 เมตร สูง 2.79 เมตรดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ผู้คนก็มา สักการะ ศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่า ไม่ขาดสายนะครับ สวนหย่อมนี้สร้างไว้เพื่อสักการะเจ้าพ่อพญาแล ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเฒ่า อันนี้คือหนองปลาเฒ่านะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย น้ำใสสะอาดครับ หนองปลาเฒ่านะครับ ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อพญาแลครับ ด้านหน้านั้นก็ เป็นสวนสาธารณะท่านผู้ชมเนี่ยนะ มี กังหันลมด้วยครับ สวนสาธารณะครับที่พักผ่อน ที่ออกกำลังกายนะครับ น้ำใสสะอาดครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแล ดำเนินการก่อสร้างครับก็จะมีเก๋งจีนด้านหน้านะครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแล หลังใหม่ครับดำเนินการก่อสร้าง ท่านผู้ชมก็มาเที่ยว สักการะบูชา ศาลเจ้าพ่อพญาแลได้นะครับ นี่ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ช่วงเย็นก็จะมี ร้านค้าร้านตลาด เย็นทุกวันแหละครับนะ ห้องน้ำก็สะดวกสบายครับ